เห็นอย่างนั้นอย่างนี้นะผมเป็นห่วงคุณอ้นนะท่านอ้นเนี่ย ลูกรัชกาลที่สิบ ที่เป็นห่วงนี่ไม่ใช่เป็นเพราะว่า เอ่อจะไปดันให้เขาเอ่อไปขัดแย้งในวังอะไรไม่เกี่ยว แต่ผมถือว่าคุณอ้น และพี่น้องของเขาสี่คนเนี่ย เขาเป็นผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมตั้งแต่เด็ก เอออันนี้ หัวอกของคนที่ต้องลี้ภัยไอ้ผมลี้ภัยเนี่ยลี้ภัยตอนหกสิบแล้วนะ แต่เขาน่ะลี้ภัยตั้งแต่สิบขวบนะโดยไม่ยังไร้เดียงสาอยู่นะทั้งสี่คนนั้นนะ แล้วเขาต้องจากประเทศไทยไปสามสิบสี่สิบปี ดังนั้นสิทธิที่เขาควรจะได้กลับประเทศเนี่ยผมว่าเป็นสิทธิอันชอบธรรม แต่เมื่อมีข่าวว่าคุณอ้นถูกจับสึก แล้วก็เนรเทศออก จากประเทศไทย แล้วหมออ่อง ก็ถูกให้ออกจากประเทศไทยด้วย ข่าวนี้ผมไม่ได้รายงานเอามันนะ แต่ผมรายงานเพื่อให้เราติดตามสถานการณ์ได้เพราะผู้ที่รายงานนั้นเป็นนักข่าวที่เกาะติดราชสำนัก และข่าวของเขาถูกเป็นส่วนใหญ่คือคุณแอนดรูว์แมคเกเกอร์ แล้วคนที่รับช่วงต่อเนี่ยนะ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีวิจารณญาณเป็นอาจารย์คืออาจารย์สมศักดิ์ ถ้าไม่มีมูลหรือไม่น่าเชื่อเลยนั้น ท่านก็จะท้วงติงอ้าวท่านอาจารย์สมศักดิ์ก็เป็นคนอย่างนั้นนะตรงไปตรงมา แต่ว่าในช่วง สองสาม สัปดาห์มานี้เนี่ย ข่าวนี้ลงตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนา แล้วที่แปลกที่สุด คุณอ้นไม่ตอบโต้ไม่พูดถึงเลย นี่คือปัญหา ถ้าจะบอกว่าสิ่งเหล่านั้นพูดไม่เป็นความจริงคุณอ้นเลยเฉย มันเฉยไม่ได้ครับเรื่องนี้ เพราะมีการกล่าวหาว่าคุณอ้นกระทำผิดทางอาญาด้วย เสียหาย ถ้าจะบอกเขากล่าวหาเราไม่ได้เป็นเราก็เฉยๆซะไม่ได้ครับ เพราะมันกระทบกระเทือนไปถึงราชสำนักด้วย แล้วเขามีการอ้างอิงไปถึงราชินีนุ้ยแล้วก็เจ้าฟ้า สิริวัณวลี และโดยผลของมันเนี่ยก็ไปถึงในหลวงด้วย เรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องเล่น ผมเอาเรื่องนี้มารายงาน และก็เรียกร้องให้คุณอ้นเนี่ย ต้องพูด หรือโพสต์ข้อความออกมาแก้ อย่างน้อยที่สุดก็ให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ท่านไม่ได้ถูกอบในประเทศไปอยู่ต่างประเทศท่านยังอยู่ในประเทศไทยท่านสึกแล้วจริง ทีแรกก็สึกก็ไม่บอกด้วยนะ แต่ตอนเนี้ยสึกแล้วนี่แน่นอน แต่คุณอ้นจะใช้วิธีการคล้ายๆราชสำนักไทยคือ ไม่ตอบไม่โต้ไม่พูดถึง ไม่ มีข่าวอะไรทั้งนั้น รวมตลอดถึงเรื่องราวต่างๆที่ถูก คนผู้คนสงสัยนี่เยอะแยะไปหมดเรื่องราชพระสนมอะไรต่างๆเนี่ย ราชสำนักไทยไม่มีโฆษก ก็ไม่ตอบโต้อะไรทั้งนั้นตกลงคุณอ้นจะทำแบบนั้นนะ ผมว่ามัน พิจารณาให้ดีนะครับมันจะเสียหายหรือเปล่า และวันนี้มีข่าวเพิ่มเติมอีก ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าผม ตั้งแต่วันที่ เจ็ดมิถุนา ผม ผมก็แก้ข่าวโดยไม่เอารายละเอียดมาลง นะครับ โดยผมไม่เชื่อผมบอกลุมสวดอ้นบวชหนีคดีมีแต่เมฆไม่มีฝนอันนี้ผมท้าความอีกทีนะตั้งแต่เจ็ดมิถุนา ปรากฏว่าข่าว ก็กระชั้นเข้ามามีรูปธรรมมากขึ้นว่าคุณอ้นสึกแล้วจริง มีรอยข่วนจริงคุณอ้นก็รับว่ามีรอยข่วนแต่บอกว่าเป็นแมวข่วน แล้วล่าสุดคุณอ้นไม่ได้โพสต์ข้อความมานี่ เจ็ดถึงสิบวันแล้ว แล้วข้อความเรื่องราวที่คุณแอนดรูโพสต์นั้นกระจายไปทั่วหมดถึงขนาดลงไทม์แมกกาซีนแล้ว คุณอ้นเหมือนกับไม่รู้ไม่รู้เลยว่ามีข้อมูลอย่างนี้ แล้วเขามีรูปด้วยว่าคุณอ้นสึกแล้วนั่งเครื่องบินออกนอกประเทศแล้ว นี่ผมก็ รายงานไปแล้วนะครับว่าบีบอ้นสึกข่าวลึกแรงในประเทศ นี่รายงานเมื่อวันที่ยี่สิบหกมิถุนา คุณอ้น ยังไม่ถึงหูถึงตาท่านอีก นี่ไทยแมกกาซีนก็ลงข่าว นะครับ ล่าสุด ที่ผมนำเสนอข่าวไทยแมกกาซีนสามสิบมิถุนา คุณอ้นก็ไม่รับไม่รู้ไม่รู้ร้อนรู้หนาว ดังนั้นข้อมูลทั้งหมดเนี่ยที่บอกสื่อยักษ์เขาลงข่าวในประเทศเรียบร้อยแล้ว วันนี้แอนดรูตามข่าวอีก เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครับ เป็นภาพที่คุณอ้น นั่งเครื่องบินท่านเคยเห็นแล้วล่ะรูปนี้ผมเคยเสนอท่านแล้ว นั่งเครื่องบินที่ถูกเจ้าหน้าที่จับตัว ใส่เครื่องบินส่งออกที่สุวรรณภูมิ วันนี้คุณแอนดรูบอกว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขับไล่วัชเรศรท่านอ้น นี่ครับ เก็บรายละเอียดกันคาบเกี่ยวเข้าไปในราชสำนักแล้วในสำนักพระราชวังแล้ว เขาบอกว่าอ้างวันเวลาว่าเหตุการณ์เมื่อวันที่ห้ามิถุนายน เมื่อท่านอ้นถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวไว้นานหลายชั่วโมง ทำไมถึงถูกควบคุมตัว น่าตกใจอย่างยิ่งสิ่งที่ เกิดขึ้นคือท่านอ้นซึ่งตอนวันที่ห้านี้ยังยังไม่สึกครับ ข้อเท็จจริง ก็ยังไม่สึก คุณอ้นก็รับว่ายังไม่สึก เพียงแต่ไม่ตอบโต้ คุณแอนดรูว์แมคเกเกอร์ ในวันที่ห้ามิถุนายนนั้นขณะที่ ท่านอ้นยังไม่ได้สึกนั้น เขาบอกว่ามีเรื่องน่าตกใจอย่างยิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือท่านอ้นซึ่งอยู่ใน ขณะครองผ้าเหลือง ได้เข้าไปยังพระที่นั่งอัมพรสถานโอ้ มาพระบรมพระมหาราชวังนะพระที่นั่งอัมพรสถานก็รู้กันว่าเป็นพระที่นั่งที่ ในหลวง ประทับที่นั่น ซึ่งเป็นที่ประทับของพระ พระราชบิดาพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เขาถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจับกุมอย่างรวดเร็วและมีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อย จนแขนของเขาถูกข่วนเล็กน้อยจากนั้นตำรวจเดินทางมาถึง ได้ควบคุมตัวเขาก่อนจะปล่อยตัวในวันเดียวกัน เมื่อเขากลับ ถึง วัดปริวาสราชสงครามเขาได้โพสต์ภาพเซลฟี่ พร้อมแขนที่มีรอยข่วนโดยอ้างว่าเป็นรอยข่วนจากแมวอันนี้เป็นข่าวเก่าที่ผมบอกท่านแล้วแต่ คุณแอนดรูเขามารายงานว่าที่ถูกข่วนนั้น เพราะ เดินทางเข้าไปในพระที่นั่งอัมพรสถาน เหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งราชสำนักและตำรวจยิ่งวิตกกังวลมากขึ้นว่าเขาอาจจะก่อเหตุอะไรอีกในอนาคต เรื่องนี้ยิ่งเป็นการเสริมอำนาจให้กับฝ่ายของ เจ้าฟ้าสิริวัณวลีและสุธิดาราชินี ซึ่งต้องการให้พี่น้องทั้งหมด ถูกกันออกจากประเทศไทยเพื่อเปิดทางให้ ทีปังกรรัศมีโชติได้ขึ้นเป็นรัชกาลที่สิบเอ็ด และพวกเขาจะได้ควบคุมอำนาจอยู่เบื้องหลัง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงไม่แยแสใดๆต่อพระราชโอรส แต่ก็ไม่ได้ทรงเรียกร้องให้มีการขับไล่พวกเขาออกไปพระองค์ทรงสงบนิ่ง ขึ้น ตามวัยและใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับ ฮาเลมแหมอันนี้ผมไม่ บอกว่าทำอย่างอื่นอีกนะ สูบอะไรด้วยผมไม่ไม่เอ่ยกันแล้วกันนะอันนี้ผมว่ามันมันกล่าวหามากไป นะครับกล่าวหามากไปว่าอยู่ในฮาเลมแล้วก็สูบบางสิ่งบางอย่าง อย่างไรก็ตามเมื่ออดีตพระมเหสี ราชินีอดีตพระมเหสีสุจารินีก็คือยุวธิดาเนี่ยนะ พร้อมกับคู่ชีวิตใหม่ชื่อนายอนันต์รอดสำคัญเดินทางมาถึงชายแดนไทยมาเลเซียเมื่อวันที่ยี่สิบแปด พฤษภาคมพร้อมกับจุฑาวัฒน์แม็กและวัชริวัชรวีอิน และพยายามจะเข้าประเทศไทยเหตุการณ์นี้ถือเป็นการล่วงเกินที่พระมหากษัตริย์ไม่อาจยอมรับได้ พระองค์เคยทรงขับไล่สุจรินีออกจากราชสำนักไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยอ้างว่าเธอมีสัมพันธ์ชู้สาวกับนายอนันต์ และจะเป็นการเสียพระเกียรติอย่างยิ่งหากทรงยอมให้พวกเขากลับมา เหตุการณ์ทั้งสองนี้จึงเปิดโอกาสให้ฝ่ายสิริวัณวลีและสุธิดาเริ่มวางแผนขับไล่ท่านอ้น ดูนะฮะ จักรีวัชรหรือท่านองค์ ผมว่าเวลาคุณแอนดูแปลนี่ไอเสียงอออ้นอ้นององนี่คงจะสับสนหน่อยนะขอโทษด้วยนะผมก็ไม่ทราบว่า ท่านใช้ เอ ไอ แปล วิวัชรวงศ์ซึ่งก่อนหน้านี้ ใช้ชีวิตอย่างเงียบๆทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยไม่ได้ถูกขับไล่อย่างเป็นทางการแต่ได้รับแจ้งให้ออกนอกประเทศซึ่งเขาได้เดินทางออกจากราชอาณาจักรแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ผมเข้าใจว่าไม่ใช่โอ่งท่านอ๋อง พอบอกว่าเป็นหมอนี่นะ เขามีเขาแปลจากภาษาอังกฤษใช้ เอ ไอ แปลก็ได้ความครับ ทีนี้ปัญหาต่อไปท่านอ่องเนี่ย ก็ถูกกล่าวว่าอ้างว่าเดินทางออกไปนอกประเทศแล้ว แต่ไม่มีรูป ท่านอ้นมีรูปนั่งอยู่บนเครื่องบินหัวโล้น ท่านอ่องไม่มี แต่มาคราวนี้คุณแอนดรูอ้างว่ามีรูปอ้างวันเวลาและเที่ยวบินด้วย แต่ไม่ใช่รูปด้านหน้ารูปด้านหลัง เอออันนี้ก็ถ้าเอาแบบหลักฐานจริงๆจะบอกเป็นท่านอ่องก็ไม่ไม่ได้ทีเดียวนะครับ ดูรายละเอียดที่ท่านบอกกันแล้วกันบอกเที่ยววันวอเวลานอนนะ แหล่งข่าวรายหนึ่งบังเอิญเขาบอกว่าข่าวเนี่ยเกิดจากบังเอิญคนเนี่ยเขาขึ้นเครื่องบินเที่ยวบินเดียวกัน บังเอิญผู้โดยสารเที่ยวบิน เอ็ม เอช เจ็ดเก้าเจ็ด ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์จากสนามบินสุวรรณภูมิ ไปยังกัวลาลัมเปอร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนพร้อมกับจักรีวัชรท่านอ๋อง และแฟนสาวของเขาได้ถ่ายภาพขณะทั้งสองกำลังขึ้นเครื่อง และส่งมาให้ คุณแอนดรู ที่น่าสนใจก็คือต่างจากที่พี่ชายของเขาวัชเรศร คุณอ้น เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้จักรีวัชรไม่ได้ดู เหมือนถูกบังคับให้เนรเทศพวกเขาขึ้นเครื่องตามปกติ คุณอ่องเนี่ยนะขึ้นเครื่องตามปกติพร้อมผู้โดยสารคนอื่น และการที่ เที่ยวบินดังกล่าวมุ่งหน้าไปยังประเทศในเอเชียไม่ใช่ไปสหรัฐอเมริกา ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณว่าเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเป็นการเนรเทศ คุณแอนดรูยอมรับว่า ท่านออก ไม่ได้ถูกในประเทศนะครับแต่ไปอยู่ต่างประเทศแล้ว แต่ไม่ได้ถูกจับส่งไปอเมริกาเหมือนท่านอ้น ส่วนท่านอ้นนั้นขึ้นเครื่องบินอย่างนี้ภาพนี้ฉันเคยเห็นแล้วนะอาจารย์สมศักดิ์ก็ยืนยัน อาจารย์สมศักดิ์อาจารย์สมศักดิ์เช็คข้อมูลและยืนยัน ส่วนท่านอ่อง อาจารย์สมศักดิ์ ก็รับข้อมูลมาจากแอนดรูว่า จากกวิวัฒน์ก็ออกจากประเทศไทยแล้วเหมือนกันส่วนจะถูกในประเทศหรืออะไรนี้ไม่มีใครไม่มีหลักฐานยืนยันกันนะ นี่ครับเป็นภาพที่อาจารย์สมศักดิ์เอาของคุณแอนดรูมาโพสต์ต่อ เป็นภาพท่านอ่องด้านหลัง อันนี้ก็ ถ้าให้ผมเชื่อก็ยังเชื่อไม่ได้ เพียงแต่ไม่มีข้อมูลอื่น ท่านอ่องก็ไม่โพสต์ข้อความทั้งทั้งที่ปกติโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของท่านเป็นประจำท่านอ้นก็โพสต์ประจำแต่ไม่โพสต์เรื่องนี้ ไปดู เฟซบุ๊ก ของท่านอ้นครับ ท่านอ้นยอมรับว่าได้สึกเรียบร้อยจริง มีการโพสต์ข้อความเหล่านี้เมื่อสักเจ็ดหนึ่งสัปดาห์มาแล้ว นะครับ แต่พูดถึงเรื่องสึกแล้วขอบคุณหลวงพ่อสมชาย และ บุญที่บวชนั้นขอถวายพระพระราชบิดา พูดเหมือนไม่มีอะไรเลย ซึ่งเป็นเรื่องแปลก ทั้งๆที่วันนี้ข่าวกระจายไปทั่วหมดไม่ใช่มีเฉพาะคุณแอนดูคุณ สมศักดิ์ในข่าวเรื่องวังหลวงเขาก็ไปลงกระจายต่อ แต่แน่นอน คนที่ใกล้ชิดแล้วก็ เคารพท่านอ้นก็โพสต์บอกว่าไม่จริง ท่านอ้นยังอยู่เมืองไทยแต่ก็ไม่มีภาพอะไรยืนยันท่านอ้นเองก็ไม่ยืนยันอะไร ทั้งหมดนี้ข้อเท็จจริงก็ต้องเชื่อว่าไปแล้วทั้งสองคนจริง อันนี้ ก็เป็นข้อสันนิษฐานที่มีน้ำหนักจากเหตุการณ์และที่ผมบอกว่ามีการอ้างอิง ถึงขนาดท่านอ้นตอนที่บวชเดินทางเข้าไปในพระที่นั่ง อัมพรสถานโอ้ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ เพราะใครก็เข้าไม่ได้ จะบอกเอาเป็นพระราชโอรสกำลังบวชอยู่ แหมไอ้ข่าวอย่างนี้นี่มัน มันทำให้คนเชื่อ แล้ว สำนักพระราชวังก็ไม่มีโฆษก ประจำสำนักพระราชวังคุณอ้นก็ไม่ยอมไม่ยอมชี้แจงข้อเท็จจริง ทุกอย่างก็เลยต้องเชื่อตามนี้ไปก่อนทั้งนั้น อันนี้ให้ท่านช่วยกันกดไลค์เพื่อให้ถึงหูถึงตาของคุณอ้นผมเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าราชสำนักเขาจะต้องมาชี้แจง เพราะว่าราชสำนักนั้น ใหญ่และมีพระบารมีมาก มากเกินกว่าที่จะอยู่เฉยแล้วไม่แคร์อะไรทั้งนั้นแต่คุณอ้นจะทำเช่นนั้นดังมีบารมีเหมือนราชสำนัก ผมว่าอันนั้นอันนั้นไม่ถูกละสำหรับคุณอ้นนะ อันนี้ด้วย ความเป็นห่วงนะครับ แล้วก็ยังพยายามจะดีเฟนต์ให้ท่านถ้าท่านมีโพสต์เข้ามาใน Facebook ซึ่งผมเป็นแฟนคลับท่านอยู่แล้วเนี่ยผมก็จะมาเผยแพร่ทันทีครับ อันนี้บอกมาหลายรอบแล้วคุณอ้นก็เฉยเฉยก็แสดงว่านานไปนานไปทุกคนต้องเชื่อว่าใช่แล้วจริงดังว่า อีกข่าวหนึ่งถือว่าเป็นข่าวราชสำนักได้เหมือนกัน ศาลรัฐธรรมนูญนี้เนี่ยทุกคนไม่ ไม่ให้ความเชื่อถือ ไอ้ที่เขียนไว้ในกฎหมายบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วผูกพันทุกองค์กร ก็ไม่ไม่ใช่ความจริงอีก ก็ตัดสินเรื่องชั้นสิบสี่ไปสองคดี แต่กูก็ร้องกันได้เรื่อยๆศาลอาญาก็ดันเอาเรื่องนี้ไปไต่สวนใหม่อีกเอากันไหนว่าผูกพันทุกทุกองค์กรไง ดังนั้นวันนี้ อาจารย์ลอยชุนพงทองผมว่าท่านก็เป็นคนมีชื่อเสียงคนหนึ่งนะครับในวงการอินเทอร์เน็ตท่านจะโพสต์ข้อความ ท่านโพสต์ข้อความโดยใช้ เอ ไอ ถามครับ ปรากฏว่า ท่านบอกว่า เอ ไอ จับความจับได้ว่าที่ผ่านมาศาล รัฐธรรมนูญตัดสินคดีตามชื่อคนที่ถูกร้อง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ตัดสินตามตัวบทกฎหมาย เพราะลอจิก มันสอดคล้องกันมาตลอด ท่านตั้งคำถามนี้ถามประชาชนว่า เห็นด้วยเปล่า เห็นด้วยกดหัวใจไม่เห็นด้วย กดรูป กดรูปเหงื่อตกเนี่ยนะ อันนี้ ผมไม่ได้มา เป็นโฆษกหรือว่าทำเรื่องกฎให้กับอาจารย์ ลอยพงทอง จุนจุนพงทองนะครับแหมบังเอิญนามสกุลคล้ายๆผมด้วย เพียงแต่ผมเอาเรื่องนี้มาออกข่าวให้เห็นว่า อาจารย์ลอย ได้ตั้งคำถามอันนี้ไว้ มันกลายเป็นคำถามที่ติดในสังคมว่า ประชาชนคิดว่าอย่างไง ศาลรัฐธรรมนูญนี้ตัดสินคดีว่าจะลงโทษใครหรือไม่ลงโทษใครขึ้นอยู่ว่าชื่อของมันคนที่เป็นจำเลยในชื่ออะไร ถ้าชื่อประยุทธ์รอดตลอด ถ้าชื่อ นักการเมืองทั่วไปไม่ค่อยจะรอด นะครับแต่ถ้าเป็นนักการเมือง สาย โหนวังอย่างพรรคภูมิใจไทยให้ยุบพรรคอันนี้รอดเรื่อยครับศาลรัฐธรรมนูญให้รอดเรื่อย <laughs> ก็เป็นข่าวปิดท้ายรายการสำหรับข่าวราชสำนักวันนี้ครับ กราบขอบคุณทุกท่านนะครับเรามาลองดูข่าวหน้าหนังสือพิมพ์วันนี้นะครับ ท่านเห็นข่าวหน้าหนังสือพิมพ์วันนี้แล้วท่านจะรู้สึกได้ว่า ประเทศไทยเรานี่ไม่ต้องไปไหนครับ แค่เรื่องว่า อิงจะเข้าถวายสัตย์ได้ไหม ในหลวงโปรดเกล้าแล้วนะ เออ ให้ คุณอิงเนี่ยเป็น รัฐมนตรี เอ่อ กระทรวง วัฒนธรรม แหมขอโทษทีนะกระทรวงวัฒนธรรมกับกระทรวงยุติธรรมนี่ <laughs> พออายุมากๆแล้วมันจะสับสนกันอยู่เรื่อยกระทรวงวัฒนธรรม แล้วท่านก็ จะต้องเข้า ถวายสัตย์ เรื่องแค่นี้นะครับทะเลาะกันไม่หยุด ลองมาดูข่าวนะฮะ คือ แค่ถวายสัตย์ได้ไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วนี่จะทำมาหากินอะไรกันผมยังนึกไม่ออก บ้านนี้เมืองนี้มันขัดแย้งกันเสียจน หาเรื่องกันได้ทุกทุกอย่าง ไอ้หาเรื่อง <coughs> จากการที่จะร้องเรียนเรื่องนั้นเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่ง ขนาดในหลวงโปรดเกล้าแล้วนะ เซ็น ลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้งแล้ว <coughs> ออกราชกิจจานุเบกษาแล้ว ไอ้พวกที่อ้างว่า จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ มันยังไม่หยุดนะครับ อันนี้ผมทิ้งไว้ให้ท่านได้พิจารณาเองว่า วันนี้ไอ้พวกที่ อ้างอิง จงรักภักดีเนี่ย มันก่อกวนจนกระทั่งลามปามไปหมดแล้ว มาดูข่าวหน้าหนึ่งวันนี้สิครับ เอาไทยรัฐก่อน ข่าวหน้าหนึ่งวางแผง ไม่ขาดคุณสมบัติเพื่อไทยงัดกฎหมายอิงนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้ ส่วนเรื่องเขมรก็ยังยังติดพันอยู่เรื่อยครับ คงจะถึงสามเดือนมั้งตามที่ฮุนเซนบอกเปลี่ยนนายกนะ ทหารเขมรซ่าชี้หน้าทหารไทย เอาเถอะผมว่าลงได้ฟาดกันจนได้ <laughs> ท่าทาง เนี่ยครับ ฐานเศรษฐกิจก็ลงบอกวิษณุเครืองามยืนยันแพทองธารเข้าถวายสัตย์ได้ เรื่องแค่นี้เนี่ยมันยังค้านกันไม่มีหยุดมีหย่อน คุณวิษณุเครืองามก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่สุดแล้ว แล้วรูปแบบก็มีแล้ว ตอนที่ไอ้ยุทธมันเป็นนายกถูกพักหน้าที่มันก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงเอ่อกลาโหมก็ไม่มีปัญหาอะไร คุณวิษณุก็ยืนยันอย่างนี้ <coughs> มันจะต้องมีเรื่องกันอีก เออ อ้าวมาดูข่าวต่อไปครับ Daily News Daily News เช้าวันนี้ เลือก แหม่ พาดหัวตัวนี้นี่ได้ใจเหมือนกันนะ เท้งดูท่าทีภูมิใจไทย ดันที่จะดันอนุทินเป็นนายกเอออันนี้เขาเลือกเข้าใจเลือกประเด็นนะอย่างที่ผมรายงานท่านแล้วล่ะที่คุณอนุทินบอกว่าไม่เคยติดต่อกับคุณเท้งเลยนั้นจริงๆเขาว่าหลังบ้านติดต่อกันตลอดเนี่ยนะ นายกขัดตาทัพผ่าทางตันประเทศ อ่า เอานะฮะ เรื่องเขมรผมไม่ พูดแล้วมันจะยุ่งกันยังไงก็ว่ากันไป แต่หนังสือพิมพ์การเมืองอย่างมติชนอันนี้ต้องว่ากันหน่อย ไม่ใช่ว่าว่าต้องเก็บรายละเอียดนิดหน่อย สุริยะนำสิบสี่รัฐมนตรีใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์วันนี้ แล้วก็ยืนยัน ว่าทำได้ทำถูกต้องรักษาการ แล้วนายกอิงก็เข้าถวายสัตย์ด้วยก็คงจะจบเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะ ซัดเขมรยุเปลี่ยนผู้นำขัดกฎบัตรอาเซียน ยู เอ็น เอออันนี้นะครับ อันนี้น่าสนใจกระทรวงการต่างประเทศเล่นมุมนี้ในเมื่อ เขมรก็เป็น member ของอาเซียนด้วย นะครับเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งอันนี้หลักการนี้สำคัญมากของสหประชาชาติด้วยและของอาเซียนที่เป็นสัญญาพิเศษ นะครับ อันนี้มีปัญหาอันนี้กระทรวงการต่างประเทศจับประเด็นนี้ขึ้นมาได้ได้เสียนะครับ ข่าวสดครับ เข้าถวายสัตย์วันนี้ชี้ปมอิงนั่งรัฐมนตรีว่าการวัฒนธรรมไม่ขัดกฎหมาย แล้วก็จี้คดีหัวสวเร่งสรุปสำนวนส่ง โอ้โหอันนี้ ส่งกกต.ใหญ่ อันนี้อนุทินเห็นท่านจะต้องเร่งเครื่องเปลี่ยนนายกให้ได้นะเพราะคดีมันไล่มาเรื่อยแล้วครับผมนึกบอกว่าวันนี้จากการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยเราจะเห็นทิศทาง ถ้าเป็นไปตามคาดหมาย นะครับผมยังไม่ เชื่อนะ ว่าวังเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงสามก๊กให้เหลือสองก๊ก ผมว่าวันนี้ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างน้อยอีกหกสิบวัน จะต้องวินิจฉัยเนี่ย ไอ้ที่เราเชื่อว่าอิงถูกฟันล่วงแน่นะครับ ไอ้นี่มันเป็นกระแสข่าวร้ายลงฟรีข่าวดีเสียตังของสื่อทั้งหลายเพียงแต่มันน่าเชื่อเพราะมันมีเรื่องของเศรษฐามาแล้ว แต่ผมดูแล้ว วันนี้แผนการที่มันเดินกันเนี่ยนะครับ สามพรรคสองพวกเนี่ยนะ มันเป็นปัญหาที่ กำลังจะเปลี่ยนบทบาท ที่จะทำให้เราจับตาดูว่า เบื้องบนเนี่ย จะมองปัญหานี้อย่างไร ถ้าปล่อยไปเนี่ยนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญมันฟันอิงแน่ พอฟันเสร็จปั๊บ ยื่น เรื่อง ท่านเบอร์เบอร์หนึ่งชัยเกษมอาจารย์ชัยเกษมขึ้น มันหักอีก ผมว่าอันนี้ <laughs> ได้เสียเพราะว่า พรรคเพื่อไทยก็ไม่ใช่ไก่ลองบ่อนไม่ใช่ไก่อ่อนนะผมบอกให้นะอันนี้ไม่ใช่ว่ามาเชียร์ พรรคเพื่อไทยแต่ว่าโดยบุคลากรโดยเส้นทางประวัติศาสตร์การต่อสู้มาเขาอ่านเกมขาดไปแล้ว นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่แถลงกันให้มันชัดเจน นะ เท่านั้นเอง มาดูกรุง เทพการเมืองครับ กรุงเทพการเมือง ลงแบบมีนัยยะสำคัญเพียงแต่พูดไม่ได้ในในประเทศไทยเท่านั้นเองฉากทัศน์รัฐพันลึกเปลี่ยนนายก ถ้าจะตีความตัว พาดหัวใหญ่คือ เรื่องราวของ รัฐพันลึก ที่จะเปลี่ยนตัวนายกก็คือพวกศาลรัฐธรรมนูญที่ ที่ไม่เคารพอำนาจของประชาชน แล้วก็ใช้อำนาจของเบื้องบน ดังนั้นวันนี้เนี่ย ถ้าจะตัดสินกัน วันสองวันเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้ที่จะเป็นไปตามที่คาดหมาย แต่ถ้าสองเดือนนี่ไม่แน่ หลังจากที่นายกอิงได้ยื่น คำให้การแล้วเนี่ยนะครับ บอกว่ากลเกมนิติสงครามบีบทักษิณเสี่ยงยุบ สภา เข้าทางพรรคส้ม <laughs> อย่างที่ผมวิเคราะห์เลย คือถ้าถึงทางตันนี่ ผมว่าถึงตรงนั้น พรรคเพื่อไทยเขาก็มีไม้เด็ดของเขานะ เออขบกันไม่ง่ายละเรื่องนี้ ไทยโพสต์ครับพอมาดูไทยโพสต์หนังสือพิมพ์ขวาจัดวันนี้หนังสือพิมพ์ขวาจัด เป็นเป็นหนึ่งใน สามพรรคสองพวก แล้วก็จะโปรอนุทินเป็นที่รู้กัน ว่า ฟาร์มกล้วย คงจะ คงจะ ส่งยกต้นไปให้ สื่อหนังสือพิมพ์บางฉบับแล้ว ไทยโพสต์นี่ครับชงดาบสองสอยอิงแน่ ฝ่าจริยธรรม นั่งกระทรวงวัฒนธรรม เอา แล้วดูดูพาดหัวตัวรองที่ผมตีกรอบไว้อันนี้ชัดเลยว่า มีความสัมพันธ์พิเศษกับอนุทินแน่เอาคืนภูมิใจไทยเช็คบินเขากระโดง อืม พอไปดูผู้จัดการกับ แนวหน้าชัดเลยผู้จัดการที่สนธินำม็อบเองนี่คือสามพรรคสองพวกเนี่ยนะ สิบสี่รัฐมนตรีถวายสัตย์ สุริยะอิงเข้าร่วมปะ ปฏิญาณ ลุงป้อมอาสานั่งนายกภูมิใจไทย ซัดประชาชนเพ้อ เพ้อดีลอนุทิน แหม ช่วยช่วยอนุทินเลยนะครับเดี๋ยวนี้สนธิช่วยอนุทินแล้วนะเอาละเข้าใจนะตรงกันแล้ว วันนี้ เชื่อเหลือเกินว่า สัญญาณจากหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์พาดหัวบอกว่า ภูมิใจไทยซัดประชาชนเพ้อดี อนุทิน ทำนองว่าเพ้อไปแล้วประชาชน ผมเชื่อเหลือเกินว่าสัญญาณ ความแนบแน่นระหว่างสนธิ แกนแกนนำ ม็อบที่กำลังกดดันสถานการณ์เนี่ยนะ กับอนุทินนี่จะใกล้ คิดกันมากขึ้นเสียงจะเสียงจะประสานกันมากขึ้นเป็นนักร้องประสานเสียงแล้ว แนวหน้าก็เหมือนกันครับอันนี้บรรณาธิการไปขึ้นปราศัยล้มรัฐบาลเองไม่ใช่เพิ่งมาเพิ่งขึ้นนะขึ้นมาตลอดตั้งแต่เป็นพันธมิตรแล้ว ดาบสองฟันดาบสองล่าชื่อถอดถอนอิงพ้นรัฐมนตรี วัฒนธรรม รวมพลังแผ่นดิน ยื่นปปชไล่บี้เอาผิดรัฐบาล เอาเลยครับโยกงบ อีกดาบหนึ่งนะเนี่ยไม่ไม่รู้ดาบอะไรก็ไม่รู้หมายความว่าถ้ารอดจากคดีนี้ ก็มาเจออันใหม่แล้วโยกงบ ร้องปปช สยามรัฐ ลงเรื่องเดียวกันครับแต่ไม่สวิงสวาย เอาละ ผมไปไวๆเพราะเราเรามีข่าวราชสำนัก ซึ่งเป็นประเด็นที่ ผมนี่นะ